ชินจังจอมแก่นตอน พวกเราคือแก๊งสี่ขา ชินโนสุเกะนะอย่ามานอนที่นอนของผมได้ไหมนี่ที่นอนโซฟาอย่างหรูเลยนะชินโนสุเกะแล้วมาร้องเพลงอะไรกันเล่าเป็นแค่หมาแท้ๆนะนี่ชินโนสุเกะแล้วมาร้องเพลงคนทำไมเล่าโอ้แหมก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ ไม่ได้ชมซะหน่อยนะชินโนสุเกะอ่ะโอ้ยนี่ทุกคนอย่าเพิ่งทะเลาะกันสิคาซามะคุงชินจังวันนี้อ่ะเน่เน่นะอยากเล่นพ่อแม่ลูกอ่ะเล่นพ่อแม่ลูกแบบใช้ชีวิตแบบหมาหมาเจ้าตูบสี่ขามั่งอ่ะเน่เน่จะเล่นพ่อแม่ลูกอ่ะอุ้ยอุ้ย เล่นพ่อแม่ลูกเนี่ยนะ งั้นฉันขอ say goodbye ก่อนแล้วนะเน่เน่จังคือว่าฉันปวดท้องจูๆอ่ะเอาอะไรกันเนี่ยพวกนายเน่เน่ขนาดเนี่ยตอนฉันน่ะกำลังนอนนะนายยังร้องเพลงส่งเสียงอยู่ด้วยอ่ะโอ๊ยเฮ้ยเน่เน่งอนแล้ว โอ้ โบ โบจังคิดว่ายังไงหรอโบจังอ่ะโบก็คิดว่าอย่างนั้นนะมาซาโอะคุง โบ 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 นี่พวกมาซาโอะคุงมาซาโอะคุงมาเล่นพ่อแม่ลูกกันมาซาโอะคุงมาซาโอะคุง โบ โอ้ยเนเน่จังอ่ะโอ้วันนี้ขอไม่เล่นพ่อแม่ลูกได้ไหมอ่ะเนเน่จังอ่ะดูดิแล้วก็ไม่เล่นนะเอ้ยอย่าบอกนะว่าต้องให้เนเน่จังกัดกระต่ายอย่าบอกนะว่าต้องให้ฉันนะกัดกระต่ายอยู่เรื่อยเลยนะฮะ โอ้ยเนเน่เนเน่เนเน่เน่จังคือว่านะเล่นอย่างอื่นก่อนไหมอ่ะใช่เล่นมนุษย์ต่างดาวก้นก้นหมาก็ได้เนี่ยโอ้ย ชินโนสุเกะใครจะไปทำแบบนั้นกันเล่าโว้ย ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวเรามาเล่นอะไรสนุกๆก่อนแล้วกันนะจากทางกำแพงนี่นะเอ้ยอะไรกันเล่านายก็อยู่ในห้องธรรมดาธรรมดาแท้ๆของพวกเราห้อง VIP เลยนะจะบอกให้โอ้ ก็ไม่รู้หรอพวกเราแค่เป็นแค่หมาธรรมดาตัวเล็กๆแท้ๆเชียวนะโอ้ยเล็กบ้าอะไรกันเล่ามาซาโอะคุณพวกเราตัวใหญ่แท้ๆตัวใหญ่เท่าช้างจะได้เลยนะเอ๊ะโอ้คาซามาคุงอ่ะช้างมาตัวใหญ่ได้ที่ไหนกันเล่าโหมั่วไปใหญ่แล้วนะได้บอกว่าไม่เรียนรายการเด็กๆไอ้เราโอ้ยฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะชิโนสุเกะดาโอ้ยเฮ้ย โอ้ยเอาล่ะหมาทุกคนจ้าได้เวลาออกมาเดินเล่นข้างนอกแล้วนะจ้าเด็กๆวู้วู้วู้ ข้างนอกละข้างนอกเนเน่อยากไปเล่นพ่อแม่ลูกข้างนอกจังเลยนะเนเน่อยากไปเล่นมากเย่จะได้ไปแล้วโบจะได้ไปเก็บหินมาสะสมซะแล้วโบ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  เอาละ3 4 1เดี๋ยวฉันลองเพลงฟังนะแล้วสวัสดีครับผมนี้จะบอกว่าวันนี้ผมเป็นหมาจ่า ผมน่ามีความสุขเลยค่อยจะทุ่มมาสนุกของเขาเรื่องโวโอโอโอยอะไรเป็นกันกันตัวก็เล็กก็ยังมาหมาในมาท้าดาเป็นทีโล อาจพุงโลกินตังโมก็เยอะแยะแต่ไม่จอยวัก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 ดอกไรรุ่นไหนรู้ดีว่าตะเกียงใส่ก็ฮอกเอา แล้วข้างหน้าอยู่กับพวกเบา แล้วพวกสาวลงแบบนี้มา อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายจนในผมเลย อยากที่จะรู้ว่าพวกเรามาที่ก็ส้มมาที่ก็เรื่อยปากเมื่อยปากเพื่อถึงรักลงมาเป็นแฟนฮัลโหลสวัสดีครับผมนี้จะบอกว่าเมื่อเช้าผมคุณได้ดู ผมน่าเคยไม่รู้นะพี่อายุอะไรอะไรแต่ผมเท่ชินโนสุเกะก็คือผมเองฮัลโหลสวัสดีครับผมนี้จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมไม่มีความสุขเลยค่อยจะทุกข์มาสนุกเพื่อเขาเหลือโวโอโอโอยคุณมาทำตัวคนเล็กก็ยังมาหมาแต่มันหานาเป็นทีโล อัดพุงโลกินแตงโมก็เยอะแยะแต่ไม่จอย ดอกไหนรวยกันรู้ดีเมื่อแต่เกี้ยมูซาเอกเอาน้องเอาแต่มาพันนาอยู่กับพวกเรา เราเมื่อสาวน้องอย่างนี้มา อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายจนในเป็นคนเลย อย่าคิดทำมองรู้ปากก็มีไอ้ซื้อกินจนเมื่อยปากเมื่อยปากอยากลงมาเป็นแฟน ฮัลโหลสวัสดีค่ะผมนี่จะบอกว่าเช้าโดนคุณยายดู ผมจะก็ไม่รู้จะมีอายุอะไรเท่าไหร่แต่หนูสวยชินโนสุเกะก็คือผมเองวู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 โจบัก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 พวกเราคือแก๊งชินจังหน่วยพิทักษ์คาสึกาเบะสี่ขาวูวูวูโจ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  พวกเราคือแก๊งสี่ขาชินโนสุเกะโยเฮ้ยพวกนายเนี่ยนะไม่ไหวจริงๆเลยร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วตัวเล้งเลยนะพวกนายเนี่ยเอาคาซามะคุงนะพวกเราอะเป็นพระเอกแท้ๆเลยนะใช่ใช่ใช่พระเอกฉันเองไงเราถ้าอยากคาซามะคุงเราต้องมีความร่าเริงสดใสมากดีนะอยากจะเป็นหมาเงียบๆนี่เลยนะถ้าเงียบๆก็ไปอยู่ป่าช้าเลยนู่น โอ้ยเนเน่จังนี่ไม่เข้าใจอะไรฉันเลยนะฉันน่ะเป็นหมาเซเลบที่น่ารักปุ๊กปิ๊กจะตายไปนะโอ้ งั้นก็มาเล่นพ่อแม่ลูกกับเนเน่ซังโดยเฉพาะคาซามะคุงคนเดียวเลยโอ้ยก็ได้ก็ได้นะเนเน่จัง เฮ้ย เอาล่ะถึงเวลาแล้วนะ แต่ว่านะทุกคนในนี้นะมีเรื่องที่น่าเศร้าอีกอย่างด้วยอะ อะไรเหรอจะเนเน่จัง คือว่านะเนเน่นะไม่มีใครมาเลี้ยงเลยอะมีแต่พวกเรานี่แหละที่เป็นหมาจรจัดที่ถูกทิ้งแล้วเราก็ได้มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะเรารู้สึกสงสารจังว่าไม่มีใครเลี้ยงเลยอะ โบ โอ้ ก็จริงอะนะอยากหาหินดีๆมากจังเลยโบ โบ เดี๋ยวเราไปเล่นที่อื่นกันดีกว่านะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงอีกรอบกันเถอะโอ้ยพวกนายเนี่ยนะเด็กกันจริงๆเลยเนี่ยเราเป็นหมาแต่เรามาร้องเพลงคนซะได้มาฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าผมนี่มีความสุขอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะโอ้ยบ้าบอคอแตกคาซามาคงน่ะเนเน่นะโกรธแล้วนะคาซามาคุงเนเน่จังนั่นแหละนะฉันน่ะเป็นหมาเซเลบที่เรียบร้อยจะต้องอยู่ตัวคนเดียวนะบักบักบักเดี๋ยวอย่าพูดนะบัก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  น่าทั้งสองคนอย่าทะเลาะกันเลยน่านะนะ โอ้ย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเลยนะโทรู้จังเนี่ยคาซามาคุงเนี่ยนะด่ากับเนเน่จังได้เก่งจริงๆเลยหา ว่าไงนะ ไม่มีอะไรอ่ะ โอ้มีหมาด้วยอ่ะแม่คะหนูอยากซื้อหมาค่ะ โอ้ยลูกเนี่ยนะ โอ้ยแม่หายไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูหมาตัวนี้กันดีกว่าหมาตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะคือว่านะคะ โอ้ อะไรเหรอจ๊ะหนูน้อยอยากจะเลี้ยงหมาเหรอจ๊ะใช่ค่ะหมาตัวนี้ตัวละเท่าไหร่ครับอ๋อตัวละประมาณ500 เยนจ้ะโอ้ตายไม่มีตังค์อ่ะงั้นฉันนะขอกลับก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเลี้ยงนายนะจ๊ะ โอ้ยโบไม่มีใครเลี้ยงเราเลยอ่ะโบเสียใจอ่ะโบ โอ้ยไม่เป็นไรนะเจ้าหมาน้อยนะอย่าเพิ่งเศร้ากันนะจ๊ะเนเน่เศร้าแล้วค่ะคุณยายหนูอยากให้เซเลบมาเลี้ยงบ้างอ่ะ ฉันก็เหมือนกันอ่ะโอ้ยพวกนายอย่าร้องไห้ดิฉันก็อยากให้ใครมาเลี้ยงมากยังเลยโอ้หนูจ้าเดี๋ยวสักพักก็จะมีคนมาเลี้ยงเองนะจ๊ะอย่าเพิ่งร้องไห้นะ รู้แล้วแหละทุกคนเราต้องทำตัวดีๆเอาไว้แหละถึงทุกคนจะได้ชมนะ โอ้ก่อนอื่นนะจ๊ะทุกคนถึงเวลาที่จะต้องกินข้าวกินน้ำกันแล้วนะจ๊ะเด็กๆขอให้กินตามสบายเลยนะจ๊ะขอรู้เร็วอ่ะ เดี๋ยวไปก่อนดีกว่านะ โอ้ดีจังเลยนะจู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 จ้า มาซาโอะคุงคือว่านะฉันน่ะอยากเล่นมนุษย์ต่างดาวหมากึ่งกลตุกติ๊ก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 เนี่ยโอ้ ใครจะไปทำอย่างนั้นเราชินจังอ่ะโอ้แม่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะหาไม่ได้ชมย่า โจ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 ฮัลโหลสวัสดีครับผมมีจะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข เฮ้ยเด็กโน่เด็กโอ้ยฉันเนี่ยเบื่อกันจริงๆเลยพวกนี้เนี่ยร้องเพลงอยู่ได้เหมือนไม่คิดจะอยู่กันเงียบๆมากๆเลยเหรอฮะพวกนี้เนี่ย ก่อนอื่นนะเรามาเล่นพ่อแม่ลูกกันดีกว่านะ โอ้อันนี้ฉันขอผ่านแหละโอ้ อะเดี๋ยวเรามาเล่นพ่อแม่ลูกชะตาหมาหมาสี่ขากันดีกว่านะเอาล่ะเริ่มได้ คุณคะทำไมช่วงนี้คุณกลับดึกจังเลยนะคะคุณชิโนสุเกะโอ้ โอ้แหมก็ผมอยากไปจีบสาวสวยๆกว่าคุณนี่นะคุณเนเน่นะว่าไงนะ คือว่าจะไม่รักฉันแล้วเหรอจะดีออกจากบ้านไปหาแฟนคนใหม่ดีกว่านาย เดี๋ยวพวกเธอ เสียงอะไรอ่ะมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยฮะในพวกหมาจรจัด โอ้ อ้าวคุณครูมาซูซากะเหรอคะโอ้คุณอุเมะคุณอุเมะมันมาทำอะไรอยู่แถวนี้เนี่ยนะคุณอุเมะอ่ะ อย่าเรียกฉันว่าอุเมะนะยะแล้วก็อย่ามาเรียกฉันว่ารุ่นพี่ด้วยโอ้รุ่นพี่อุเมะทอยนะอย่ามาเรียกฉันว่าอุเมะนะโอ้ยเน่เฮ้ย คุณครูมาซูซากะก็ยังขายไม่ออกเหรอคะคุณโยชินางะขายออกแล้วนะคะ เฮ้ยก็ดีดีนะก็เพราะว่ามันเนี่ยนะหน้าหมันไส้เกินไปฉันอยากไปอยู่กับสุดหล่อของฉันมั่งอ่ะโอ้โห คิดว่านะตัวเองอยากไปเดทมือใช่ไหมล่ะฮะเอ้ยไม่ต้องพูดอะไรแบบนั้นเลยนะยายชินโนสุเกะคุง คือว่านะฝากไว้ก่อนเถอะถ้าเกิดว่านะฉันได้รับเลี้ยงเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะมาล้อเลียนนะว่าพวกเธอเนี่ยเป็นหมาจรจัดที่โง่เง่ามากกินน้ำอะไรก็ไม่เป็นก็จะกระจายหมดอุ้ยครูมาซูสกะเนี่ยแล้วก็คุณอุเมะฉันไม่ยอมแล้วนะอย่ามาเรียกฉันว่าอุเมะดูไหม โอ้ยลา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  เด็กๆจ้าถึงเวลาอาบน้ำแล้วนะจ๊ะค่ะ เย้เนเน่ได้อาบน้ำแล้วนะโอ้ยคิดแล้วท้อแท้จังเลยอะอยากได้คนมาเลี้ยงจังว่าแต่เราจะหาใครมาเลี้ยงดีนะ โบ คือว่านะฉันอยากได้คนที่เป็นเซเลบนะมาเลี้ยงหมาฉันจะได้กลายเป็นหมาเซเลบล่ะโอ้โห เจ้าหัวข้าวปั่นเซเลบที่ไหนจะมาเลี้ยงหมากันเล่าเน่เน่น่ะอยากได้คนที่แบบว่ารักแรกกันยังไงล่ะจ๊ะ ฉันน่ะอยากรู้ว่ามีคนน่ะจะมารักกันแต่สุดท้ายเขาหักหลังกันเองที่ตีคนมากเกินไปคนที่จะครอบครองผู้คนนั้นได้ก็มีแค่เนเน่คนเดียวฮ่าฮ่า โบ อยากได้คนที่ชอบก้อนหินมั่งอะโบ เฮ้ยฉันน่ะอยากได้คนที่รู้การเลี้ยงปะคนที่อยากรู้การเลี้ยงหมาจังเลยนะส่วนฉันน่ะพี่สาวชินจังเนี่ยนะเอาแต่พี่สาวแล้วพี่สาวที่ไหนจะมากันเล่าดูดิโอ้ร้านเราอะเก่าแก่ขนาดนั้นเนี่ยนะเอารองั้นรอดูก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดว่าพี่สาวฉันจะได้รักพี่สาวพี่สาวก็จะได้มาเรียกฉันโกรธฉันหนังนมฟูเลยแหละโอ้ย พวกนี้เนี่ยนะอุ้ยมีหมาน่ารักด้วยเหรอคะคุณยายตัวละเท่าไหร่เหรอคะ คือว่านะจ๊ะ คุณหนูนะหมาตัวนี้อ่ะตัวละ500 เยนนะจ๊ะโอ้ยฉันมีแต่ด้วยเพราะว่าฉันน่ะเป็นเซเลบนะนั่นไงมาซาโอคุงเซเลบมาแล้วว้าขอนะขอนะขอนะเซเลบอุ้ยหมาตัวนี้น่ารักจังอ่ะงั้นฉันขอตัวนี้นะคะนี้เอาไปเลยเดี๋ยว500 เยนฉันจ่ายให้นะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการนะจ๊ะดูแลน้องดีๆด้วยนะเฮ้ได้หมาตัวนี้มาแล้วโอ้โหดีใจ โอ้บัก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  เฮ้ยมาซาโอะคงเนี่ยนะ เฮ้ยแปลกใจแล้วก็ที่จะมีคนมาเลี้ยงเนี่ยคนเซเลบแบบนี้นะ โอ้สวัสดีค่ะโอ้ โอ้ hello my name is Ben โอ้ hello hello ค่ะ หมาตัวนี้500 เยนจ้า โอ้ วูดูเหมือนว่าจะเป็นหมาฝรั่งนะเนี่ยมีหมาฝรั่งตัวหนึ่งที่เหมือน โอ้เหมือนหมาพันธุ์หายากเลยนะตัวละเท่าไหร่หรอโอ้ตัวละ500 เยนจ้ะโอ้500 เยนขนาดนี้ฉันมีตังค์นั่นเนี่ยเอาล่ะเจ้าหมาตัวนี้นะดูเหมือนว่าจะเป็นหมาพันธุ์พิเศษเลยนั่นเนี่ยนะโอ้ I love you I love it โอ้ โอ้โอเคค่ะเดี๋ยวฉันแจกมาให้นะคะ โอ้ โอ้มีคนแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยมีฝรั่งมาด้วยเหรอโอ้ยโอ้คือว่านะครับ ผมน่ะเป็นหมาแห่งฉลาดมากเลยนะครับ โอ้ฉลาดขนาดนี้ smart boy smart boy มากฉันอยากจะเอาไปเลี้ยงมากเลยนะจ๊ะ โอ้คาซามาคุงเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษเหลือเกินขนาดเป็นหมานะเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวฉันไปเรียนแล้วกันนะ Thank you thank you จ้าเย้ได้คุยกับคนฝรั่งแล้วนะเขาใจดีมากโอ้โห โอ้คาซามาคุงโอ้ปล่อยอย่างนั้นแหละมันดีแล้วเราก็ชอบอยู่แล้วนะ โบอยากได้คนที่ชอบก้อนหินจังโบ โอ้ทุกคนเหมือนมีใครมาน่ะ ใครมางั้นเหรอ อยากได้หมามาเลี้ยงจังเลยนะโว้คุณยายคุณยายน้ำมูกย้อยเหมือนผมเลยนะครับโอ้ทำไมหมาตัวนี้เนี่ยขี้มูกย้อยสวยมากเลยนะจ๊ะเป็นขี้มูกที่ดูสวยนะหายากแน่ๆเลยนะ ตัวละเท่าไหร่เหรอคะ โอ้500 เยนนะจ้า โอ้500 เยนฉันมีตังอยู่แล้วงั้นขอหมาตัวนี้ละกันนะคะ เย่ได้แล้ว คือว่านะคะคุณชอบก้อนหินไหมนะครับ หมาตัวนี้พูดอะไรกันนะฉันไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าฉันเนี่ยนะอยากจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านจังเลย ฉันจะต้องไปเก็บหินซะแล้วเลยฉันชอบหินมากเลย โบผมชอบหินนะดีจังเลยนะ ช่วยดูแลน้องเขาด้วยนะจ๊ะ ลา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 ได้หมามาแล้วโอ้โห ดีจัง เฮ้ยมีแค่นี้เองเหรอเนี่ย ฉันจะต้องหาเซเลบที่ฉันชอบให้ได้ โม โอ้ดูดูดู โอ้พี่สาวคะพี่สาวคะมาหาผมหน่อยดิ ผมน่ารักมากๆเลยนะคะนี่พี่สาว ว้าวที่รักมีหมาด้วยเนอะใช่ไหมลูกน้อยลูกอยากได้หมาตัวไหนเหรอแหมคือว่านะคะชื่อคุณนะคะฉันอาจจะอยากเอาตัวที่คุณชอบมากที่สุดเลยค่ะ โอ้ยฉันก็จะเอาตัวที่ชอบมากที่สุดเลยนะจ๊ะที่รักแล้วลูกว่าไงอ่ะ คือว่านะคะ หนูอยากได้หมาตัวที่แบบว่า อุ๊ย เดี๋ยวนะ หนูเห็นหมาสีชมพูตัวนั้นน่ะเป็นผู้หญิงซะด้วยตัวนี้เนี่ยนะขี้โมโหจังเลยนะเฮ้ยโอ้ยว่าเนเน่ทำไมอ่ะโอ้แต่ก็น่ารักดีนะคะงั้นหนูขอแล้วกันค่ะเอาไป โอ้ยโอ้ยล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะจะจับแกแล้วนะจึ๊บนี่เลยจับได้แล้วตัวนี้500 เยนนะจ๊ะช่วยดูน้องเขาด้วยนะจ๊ะเย่ได้แล้วจ้าป่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะ เย้ได้หมาแล้วโอ้โหดีจัง <laughs> ว้ามีหมาด้วย ชินโนสุเกะคุงฉันต้องขายออกแน่นอนเลยแหละโอ้พี่สาวเนี่ยน่ารักซะจริงเชียวน่ะ ฉันว่านะนายเนี่ยนะขายไม่ออกอยู่แล้วแหละเพราะนายน่ะดูดิหน้าตาขี้เหร่เลยนะยายชินโนสุเกะคุง <laughs> มีหมาตัวไหนบ้างนะมีแค่นี้เองเหรอ อุ๊ย หมาตัวนี้เนี่ยน่ารักจังเลยนะเนี่ยตัวสีขาวๆปุกปุยน่ารักจังอ่ะ คือว่านะคะฉันเองค่ะฉันน่ารักนะคะดูดิฉันน่ะเป็นเซเลบชื่อดังเลยนะคะเป็นหมาพันธุ์สุดยอดค่ะโอ้ยทำไมหมาตัวนี้เนี่ยนะมันอ้อนเราดีจังเลยแต่ว่าตัวนี้ดีกว่านะโอ้เย้ได้แล้วเฮ้ยชินโนสุเกะคุง เดี๋ยวต้องเจอแน่มาพี่ขาวค่ะเอาฉันไปเลี้ยงเลยค่ะโอ้ยอะไรกันเนี่ยยีหมาตัวนี้เนี่ยนะออกไป เฮ้ยทำไมฉันต้องโดนจับเข้ามาในกรงอีกแล้วเนี่ย ทำไมฉันต้องโดนแบบนี้น่ะโอ้อยู่เวลาแล้วเหรอคะ แหมหมาตัวนี้น่ารักจังเลยนะเดี๋ยวขอนะคะตัวละกี่เยนเหรอคะ500 เยนจ้าโอเคมีแต่งั้นขอนะคะเฮ้ยทำไมฉันไม่ได้เลยสักที นี่เจ้าเขียวกลัวอยากเลี้ยงหมามากๆเลยนะเอาเจ้าแดงมันจะเลี้ยงทำไมเราโอ้ดูดิหมามีแค่ตัวเดียวซะด้วยแล้วจะเลี้ยงไปทำไมเพื่อ อะไร โอ้ก็ดูดิแมวของเราเนี่ยไม่ได้เรื่องอะไรเลยที่เราไปขโมยมาจากร้านซาบูเนี่ยนะดูดิมันเฝ้าสมบัติโอ้กลัวหายหมดเกลี้ยงเลยนะฮะเจ้าเขียว โอ้ย โอ้ยกูจะบ้าตายแล้วนะจะเลี้ยงสัตว์เยอะแยะไปทำไมเดี๋ยวอีกสักพักสัตว์ก็ล้นบ้านพวกเราหมดแล้วนะเนี่ย เฮ้ยจะบ้าตาย โอ้เดี๋ยวนะรู้สึกว่าเมื่อมีหมาที่กูชอบอยู่เลยแหละดูดิข้างหน้าเราเนี่ยดูหน้าขี้โมโหยังกะโจรเหมือนพวกเราเลยนะเจ้าเขียวหาเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเหมือนฉันนะ อย่าบอกนะว่าจะเอามาเลี้ยงนะฮะโอ้ยฉันว่าฉันจะเข้าไปจับมันเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อ้าว bye bye นะจ๊ะโอ้โหเจ้าแดงเดี๋ยวเราเอาไปเลี้ยงกันเลยดีกว่านะ let's go โอเคโอเคไปเลยจ้า ลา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 อุ้ยจะว่าไปแบบนี้ก็ดีนะเนี่ยโหได้ไปอยู่บนชายหาดแสนกว้างไกลมีที่เล่นเยอะตั้งเยอะตั้งแยะเจ้าเขียวมาแล้วจ้าของว่างมาแล้วจ้าเจ้าเขียว โอ้วันนี้เจ้าแดงอารมณ์ดีสดใสมากเลยนะเนี่ยก็ดีดีมีหมามาเฝ้าบ้านแบบนี้เนี่ยดีกว่าแมวอีกแมวกูไร้ประโยชน์มากเลยนะเนี่ยเอาล่ะแกได้เวลากินข้าวแล้วนะ เออจะบอกนะว่าฉันจะได้กินนางผลไม้นี่แหละเย้ดีจังเลยนางผลไม้ของฉัน เฮ้ยมึงเนี่ยนะจะกินผลไม้ใช่ไหมกูไม่ให้กินกูให้กินนี่เลยขี้เอาไปเลยได้ส่วนกูเนี่ยจะกินผักแบบนี้เลยจ้านี่แย่เจ้าเขียวมาด้วยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เอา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 เจ้าแดงเจ้าแดงยำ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 เอา เจ้าแดงอะแย่งอะเอาล่ะถึงเวลาเอาอาหารให้มันกินแล้วสินะเอาไปกินเอ้ยว้ายทำไมฉันจะต้องมากินอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยนี่มึงกินไปโลดซะเดี๋ยวกูพูดใส่ไปมึงกินไปโลดไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น ทำไมฉันจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย อยากได้สุดหล่อดีมากกันมีโจเนี่ยมันก็ไม่ดีนะเนี่ย เสียใจกินไปโลดเจ้าแดงไม่ฉันกินมั่งเลยนะ